ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมนาย LAST PEOPLE อีกแล้ว วันนี้อยู่ในเซิร์ฟ FiveM เซิร์ฟฮาวายนะหลงมาเล่น ลองเล่นหน่อย ก็เล่นลองเล่นไปเมื่อวานแล้วก็ระบบงานอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองไปทำงานหน่อย งานที่ผมจะทำก็ คิดว่าน่าจะไปเป็นเก็บ กุ้งเห็ดไข่ นี่ตามนี้แหละกุ้ง อันนี้คือกุ้ง อันนี้คือเห็ด อันนี้ก็คือไข่ เราไปกุ้งก่อนดีกว่า แต่ก่อนจะไปสงสัยต้องแวะปั๊มก่อน เพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้ว ถ้าไม่แวะนี่คงไม่รอด คงได้ตายอยู่กลางทาง โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษนะครับพอดีเรียนหนักไปหน่อยแต่ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วล่ะ ใกล้จะปิดละ เติมน้ำมัน ตอนนี้คนออนอยู่ประมาณ32คน หมอ6ตำรวจ3หมอเยอะชี้หายเลย แต่ถือว่าดีเวลาตายก็ น้ำมันค่อนข้าง ไม่ค่อยแพงมันแต่ว่า ได้อยู่ เต็มถังครับโอ้โห73 บาท ไปเก็บกุ้งกันดีกว่า ช่วงนี้ก็หาเซิร์ฟเล่นไปเรื่อยไม่มีอะไรทำ หลายๆคนน่าจะปิดเทอมแล้วช่วงนี้ ระหว่างขับรถนี้มันไกลงั้นผมจะทำการขออนุญาตตัดไปตอนที่ถึงแล้วละกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงจุดกันแล้ว แล้วก็ลงมาตรงนี้เลย ก็ระวัง รถพุ่งลงทะเลนะพุ่งลงทะเลได้จบเลยนะ ไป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  ต้องรถดับเครื่องรถด้วยนะ น้ำมันหมด เอ้า กุ้งออกจากนี่ แหมกูจอดรถสักไกลเลย เวียน เก็บไป เก็บไป รู้สึกว่าจะเก็บได้เท่าไหร่30ตัว ใช่30ตัว เก็บได้อย่างละ30ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมแล้วเล่นเลย ก็มาหาเซิร์ฟเล่น ไปหลายเซิร์ฟ บางเซิร์ฟว่าเจอตำรวจแบบยังไงไม่รู้ ดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อตำรวจ เซิร์ฟล่าสุดที่เพิ่งไปเล่นมาก็ มีเรื่องกับตำรวจ ตำรวจ พูดวกไปวนมาแบบไม่รู้เรื่อง ไปกัน3คนกับเพื่อน ไม่โห ตำรวจยังงี้ โอเค เก็บไปเรื่อยๆ ตัวละ12ละ เซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับ ก็เข้าฟรีไม่ต้องสมัคร whitelist เลย เหมือนรู้สึกช่วงนี้เขาจะเปิดฟรี whitelist มั้ง มันต้องสอบเข้า แล้วก็รู้สึกมันจะขายของเป็นเงิน OC ได้ อันนี้ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่เงินค่อนข้างหายากนะ ทำงาน3จุดเที่ยวนึงได้ประมาณ 3-4 พันนะประมาณนะ สองสาม มันแล้วแต่ราคาแหละ ราคาดีหน่อยก็ดี ราคาแย่หน่อยก็ รถคันหนึ่งก็ 5,000 5,000 ที่กว่าจะเก็บได้ดูโห วิ่งประมาณ 3-4 เที่ยว แล้วแต่ละที่ก็วิ่งไกลเกินกว่าจะเข้าเมือง แต่เซิร์ฟนี้เวลา process ก็ process ที่ garage อย่างเดียวเลย แล้วก็เรื่องนึงคือกินอาหารกินเป็นโซนครับ โอ้โห ถ้าจะตายต้องรีบไปเลย เหมือนจะต้องกิน ที่ garage น่าจะใช่ กาลาดกับจุดไหนไม่แน่ใจ ไอ้ตรงนี้นะ ไอ้จุดตรงนี้มันคือไอ้นี่นะ เหมือนเป็นความเหนื่อยหรือความเครียดอะไรสักอย่างนะ ถ้าเกิดเรา ถ้าหลอดนี่มันเต็มแล้วเราจะตายนะ วันนั้นผมเล่นกับพี่อยู่ แม่งอยู่ดีตายเฉยเลย บอกก็ลองถามคนในเซิร์ฟ อ๋อ มันเป็นตรงนี้ แหม รู้สึกว่าลดควันขึ้น โอ้ย ไม่ชิบหายละ ต่อไปจะไปเก็บเห็ด โอเค ชิบหายละ โอ้ย อย่าเพิ่งพังนะโว้ย โอเค จากนี้งั้น ขอตัดหน่อยกัน น่าจะไกล ไม่ไกลหรอก น่าจะนาน โอเค ตัด โอ้ย ดีนะ กินข้าวทัน แวะมาซื้อข้าวไปกิน ไป process ของกันดีกว่า เวลา process ก็ process ที่กาลาด รถก็จะพัง โอ้โห เนี่ย เวลา process ยัง process auto นะ ก็สบายนะ ที่กินข้าวกินหน่อยแล้วกัน กินไป กินไป น้ำอัดเข้าไป น้ำขึ้นน้อยเกินบางที บางชิ้นกินให้หมด โอเค งั้นขอข้ามไปตอนที่ process ทุกอย่างเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ process เรียบร้อยแล้ว เราจะไปขายกัน เอา โอเค ขายก็เป็นตรงสวนหน้ากระดาษเก่า นะ แต่ตอนนี้รถจะพังแล้วว่ะ โอ้ย ขอต้องหน่อยเว้ย ลากไปสักนิด โอ้โหสวย สภาพรถ โอ้โห เย็นชีพหายเลย ขับมาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ถึงที่ขายแล้ว จอดตรงนี้ นี่ครับ ขายครับ นี่นะ ขายไปเลย ได้มา ผมมีอยู่ 6,000 กว่า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตรงวงนี้เป็นไอ้นี่ครับ ที่ต่อยกันนะ ต่อยกันตรงนี้ครับผม ตายเกิดฟรีนะ โอเคครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเซิร์ฟฮาวายนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ